ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ NONGYOSGAMER นะครับวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Wizrad นะครับ ก่อนที่จะ Open Beta นะครับผม ว่าตอนนี้ผมใส่ของอะไรบ้างนะครับ อัพ skill อะไรนะครับ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนที่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผม เรามาดูที่ skill นะครับผม ผมใช้เป็น skill ของ Regular นะครับ เป็น skill ตระกูล lance ทั้งหมดนะครับ ช่วงแรกๆใช้แค่ skill ยิงอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าพวกนี้เป็น skill ยิงไวนะครับ cooldown ไว สามารถ combo ได้นะครับ แค่หก skill นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ พวก skill buff นะครับ ก็ซื้อแบบนี้ได้เลยครับ ตามขั้นได้เลยนะครับผม อันนี้ผมจำไม่ได้ว่า skill ขั้นอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีเด้งเลือด เด้งเลือดหมู่นี่สำคัญนะครับ เวลาเป็นปาร์ตี้ครับ แล้วก็มีเด้งเกรดหมู่ อ่า ที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ buff ตัวนี้นะครับ buff เพิ่ม เอช พี กับ เอ็ม พี Max นะครับผม แล้วก็มีกันคีเพิ่มโล่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบล็อก สิบหก ครั้งนะครับผม อ่า skill แบบไปไวๆนะครับ อัปเกรดผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ เป็น Defense นะครับ แม่นนะครับ แล้วก็เป็น Magic Attack หลบนะครับ แล้วก็แม่น แล้วก็เป็น Magic Attack นะครับ Special ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ส่วนเรื่องของนะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้มันเป็น closed beta ใช่ไหม มันทำได้ ตอนนี้ผมทำเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ Open Beta อาจจะต้องไปทำเป็น crit rate หมดเลยนะครับผม อาจจะเป็นใส่เป็นหัวที่ติดออฟเป็น crit rate มานะครับ แล้วก็ทำเป็น crit rate กับ crit dam สองอันก็ได้นะครับผม หรือว่าเป็น crit rate สองอัน crit dam หนึ่งอันก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม เสื้อก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมใส่เป็น max cri เพื่อว่าโอกาส cri มันจะได้เยอะๆนะครับ แต่ถ้าเรามี max cri เยอะเราก็ต้องมีอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็น critical เยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแบบ max cri หกสิบ แต่ว่า critical เราสามสิบอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ไม่ไม่สัมพันธ์กันนะครับ ส่วนถุงมือถุงมืออันเนี้ย ที่เซิร์ฟเปิดผมจะทำก็คือผมจะใส่เป็น Magic Attack สามช่องนะครับ แต่ ของพวกนี้ก็คือผมไปจะเน้นไปทางในการใส่วอลนะครับ เพราะว่า ชุดแรกที่ผมแนะนำให้ทำ จะเป็นพวกเนี้ยครับ Shadow Taite นะครับผม เพราะว่ามันยังใช้พวกใบ Medium อยู่นะครับผม มันจะไม่ได้ใช้ใบไฮนะครับ อ่า ผมก็จะแนะนำชุดแรก แต่ว่าถุงมือผมก็จะแนะนำเป็นดูดเลือดก็ได้นะครับ เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะเลย Shadow Taite ตอนเปิดเซิร์ฟอะผมจะใช้เป็น ฟาร์มนะครับ เป็นชุดฟาร์มโดยเฉพาะนะครับ ส่วนอาวุธ ตอนแรกก็มีอะไรใส่ไปก่อน แล้วก็พยายาม สมมุติว่าเป็น patch เวลร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ แล้วถ้าเป็น patch เนี้ย patch ปัจจุบันที่เป็นเวลร้อยที่หาของ ผมก็จะหาอาวุธที่ ดีที่สุดของ patch นั้นๆนะครับ ตอนแรกอาจจะใส่เป็นหนึ่งรูไปก่อน หนึ่งรูออฟ อะไรสักอย่างไปก่อน อ่า ให้มันลงดันไหวนะครับผม พวกแหวนพวกอะไรก็อาจจะใส่เป็นดูดเลือดไปก่อน เพราะว่า เราโอกาสจะหาพวกเนี่ย ถ้าเราดวงไม่ดีอ่ะ เราก็จะไม่ drop มานะครับผม หรือว่าดวงดีถ้า drop ได้อ่าช่วงแรกๆ ผมอาจจะแนะนำให้ขายก่อน เพราะว่ามันจะได้เป็นการ ประหยัดนะครับผม ยิ่งสายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีก็จะ สบายหน่อยถ้าดวงดีนะครับผม แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องลงดันให้ไหวก่อนนะครับ อ่า รองเท้ารองเท้านี่ผมอาจจะใส่เป็นแม็กอ่าแม็กดูดเลือดนะครับผมถุงมือดูดเลือดรองเท้าแม็กดูดเลือดนะครับ เสื้อ เสื้อก็ยังไม่ต้องออฟก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูอันนี้ให้ เผื่อๆผมอาจจะใส่เป็นเสื้อหลบไปก่อนนะครับช่วงแรกๆออฟหลบแต่ออฟคงจะใส่แบบรูเดียวอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็จะไม่ได้แบบ ใส่แบบหนักข้อไปมากๆครับผม แล้วก็เราจะดูว่าช่วงเซิร์ฟเปิดอ่ะเขาขยายประมาณไหนตอนแรกก็ทำ Shadow Taite ไปก่อนทำแบบพอฟาร์มพอใส่ลงดันได้ พอขยับ patch ปุ๊บ ถ้าเราจะทำลงวอลจริงๆหรือว่าเราจะทำชุดใหม่แล้วก็ทำเป็นอีกชุดหนึ่งเลยที่ ดีไปเลยนะครับผมมันจะได้ประหยัดงบหน่อย อ่า เพราะว่าหลังจากใช้อ่าหลังจาก Shadow Taite ไปเนี่ยมันจะเป็นพวก ที่ต้องใช้ใบไฮแล้วนะครับผมอ่าเราก็จะเปลืองหน่อย เราก็จะเก็บ เพชรไปเรื่อยๆนะครับผมขายเพชรขายหินเพื่อเก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วข้อเสียของวิ อ่า ไปข้อดีก่อนก็ได้ ข้อดีของวินะครับ ข้อดีของวิวิ จะเป็นที่ อ่า ตัวละครที่ยิงแรงมากนะครับผม อ่า ยิงแรงอยู่แล้วล่ะ อาจจะเป็นแบบเบอร์ต้นๆ แบบ skill หมู่แรง แต่ว่า Wizrad จะเป็นบางมากครับ เป็นตัวละครที่บางที่แทบจะที่สุดแล้วมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าบางมาก ถ้าไปสมมติลง war เนี่ย ถ้าบวกหนึ่งหนึ่งเนี่ยโอกาส โอ้โห ยากครับ ผมลงไปบวกหนึ่งหนึ่งแล้วแบบสู้ไม่ค่อยได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบไล่ไล่แบบ ไปหลอยยิงเนี่ยได้ครับ หนึ่งหนึ่งนี่ถ้าแปลงร่าง ถ้าแปลงร่างแบบแปลงร่างด้วยออร่าด้วยก็ได้อยู่ครับผม แต่ว่าเราไม่ได้แปลงร่างตลอดอะเราก็ต้องดูจังหวะนะครับ เพราะเราไม่สามารถเอากล้ามเนื้อไปถูได้ ไม่เหมือนพวก Warrior นะครับ พวก Force Shield หรือว่า Gladiator นะครับ เพราะว่ามันพวกนั้นเป็นสายกล้ามเนื้อนะครับผม เราไม่ใช่สายกล้ามเนื้อ เราเน้นหลอยยิง หรือไม่ก็เราก็อย่างผมเนี่ย ผมว่าหลังๆนู่นแหละ ผมถึงจะไปคุยกับคนน่ะ ตอนนี้ผมจะคุยกับแค่มอนกับแค่ dungeon ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถไปตีคนไหวหรอก แต่ว่า Wizrad ข้อดีอย่างที่ผมบอกอะ่ะ มันไม่ต้องเอากล้ามเนื้อไปถูครับ มันยิงอยู่ห่างๆก็ได้นะครับ อันนี้ช่วง closed beta เนี่ย มันทำให้เรารู้เลยครับว่ามันมันใช้ทรัพยากรขนาดไหนถึงเราจะได้ของขนาดนี้นะครับผม ต่างหูผมจะใส่เป็นแม็กอันนี้ แต่เซิร์ฟเปิดจริงๆก็คือ ต่อไปไหนใส่ไปก่อน อ่า ถ้าเป็นไปได้ก็จะใส่เนี่ยครับกำไลเสกสองข้าง เอวผมยังเป็นเอวเด็กอยู่เลย แล้วก็ผ้าคลุมเสก อ่า ก็ใส่ประมาณนี้ไปก่อนได้ครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องซีเรียสครับผม ถ้าเราดวงดีเราก็จะไปไวครับผม เป็นปกติของเกมนะครับผม เติมเยอะไปเร็วครับ ตีไม่แรงแสดงว่ายังเติมไม่พอครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู status ตอนนี้ ตอนนี้ของผมก็จะเป็น Magic Attack นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีเป็น Critical Rate ห้าสิบเก้า นะครับ ทับ ห้าสิบเก้า Crit Damage สองร้อยห้าสิบ Magic Skill Amp หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แต่ที่อันเนี้ยผมทำแบบ crit damage ตรงนี้ที่ส่วนหัวได้อะก็เพราะว่าผมมีแหวนวันเกิด สี่ วงนะครับ แหวนวันเกิด สี่ วงเนี่ย เพิ่ม critical เยอะมาก อัตรา cri อะสิบห้า สิบห้า สามสิบ หกสิบอะครับ ก็คือมันเพิ่มอัตรา critical เยอะ แต่เวลาผมไปลง war อะเดี๋ยวผมใส่แหวนให้ดู เมื่อผมไปลง war นะครับ ผมก็จะใส่เป็นสองแหวนนี้ หนึ่งแหวน quest นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแหวนอันนี้ จริงๆอ่ะผมอยากใส่ Ring of Luck นะครับ แต่ว่ายังไม่ drop เลยครับผม แล้วก็ค่อนข้างแพงเนี่ย พอผมไม่ได้ใส่แหวนวันเกิดผมจะอยู่แค่ สี่สิบเก้า เองนะครับ และ amp ผมก็จะลด crit damage ก็จะลดนะครับ เพราะว่าช่วง closed beta เนี่ยมันมีไอกิจกรรมกล่องตัวอักษรนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าตัวอักษรหาจากไหนเนี่ย amp ผมก็จะน้อยนะครับ ถ้าผมไม่ได้ใส่แหวนวันเกิด แหวนวันเกิดนี่ช่วยได้เยอะมากครับ เดี๋ยวผมใส่คืนกัน เพราะว่าพอเปิดเซิร์ฟอะแหวนวันเกิดอะมันก็จะอยู่กับเราไว้ได้ไม่นานหรอกครับ แต่ก็ผมยังภาวนาให้มันมีชุดเช่าอยู่นะครับผม ถ้ามีชุดเช่าเราก็จะลงดันสบายขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปลำบากทำของเยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันอาจจะเหนื่อย ส่วน status นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไป Wizard ตอนเวลร้อยเนี่ย ผมอัพแค่ใส่ อบได้นะครับ เป็นอบตัวนี้นะครับ ที่ strength ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ dex หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ผมก็จะอัพแค่นี้เลย นี่ status ฝั่งนี้นี่ แล้วนอกนั้นผมก็จะลง INT นะครับผม INT ทั้งหมดเลย ก็คือ strength กับ dex เนี่ย ใส่แค่อัพแค่ใส่ของนะครับ อย่าไปอัพเกินนะครับผม สมมติว่าถ้าเกิด patch เลยไปเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เพื่อนๆก็ดูอุปกรณ์ที่เพื่อนเพื่อนๆจะสวมใส่นะครับว่ามันมีค่า strength เท่าไหร่ มีค่า dex เท่าไหร่ แล้วก็อัพแค่ใส่ใส่อาวุธได้แค่นั้นพอนะครับผม อย่าไปอัพเกินนะครับผม เพราะอัพเกินมันจะเสียเปล่ามากๆเลยครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครชอบก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ